สวัสดีนะคะ ชาวพฤษภทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นอัปเดตดวงในเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับในเดือนนี้นะคะ ดาวอาทิตย์นะคะเป็นราชาโชคนะคะ อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนพันธุนะคะก็คือเรื่องของสินทรัพย์นะรถยนต์บ้านช่องคนในครอบครัวนะจะส่งผลอย่างไรกับพวกเราบ้างนะคะ ไปฟังรายละเอียดในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ สามารถเช็คดวงนะได้จากลัคนาราศีนะคะ ถ้าท่านทราบนะ เพราะเราใช้หลักโหราศาสตร์ไทยนะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาจริงๆนะเนื่องด้วยไม่มีเวลาเกิดหรือไม่เคยผูกดวงนะคะ ก็ดูตามราศีได้นะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็จะมีการอัปเดตดวงอย่างนี้นะคะ เป็นไกด์ไลน์ให้ทุกเดือนนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ค่ะสำหรับรูปภาพของดวงดาวนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ เริ่มต้นที่ดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวตัวเรานะคะกับอรินะคะ ดังนั้นเนี่ยชาว พฤษภนะคะ ก็มักจะเกิดมาพร้อมกับ อรินะก็คือบางคนมีปัญหาสุขภาพนะคะ เรียกว่ามีโรคประจำตัว บางคนมีอริในช่วงอายุมากขึ้นแล้วก็คือเป็นภาระก็ได้นะ บางคนมีภาระ บางคนมีหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะนะคะ ลักษณะนี้ก็คือเรื่องของอรินั่นเองนะ บางคนรับผิดชอบเรื่องของภาระหนี้สินนะ นอกจากตัวเราแล้วก็ยังมีเรื่องของคนรอบตัวที่เรา ดูแลนะคะ ที่เราเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาระให้กับเราอะ ดังนั้นตัวของชาวพฤษภนะคะ ก็มักจะเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่ยากนะคะทำอะไรขยับอะไรก็ยาก เพราะว่ามันจะมีปัญหาในส่วนที่แบกรับอยู่ด้วยนะ แต่สำหรับดาวศุกร์ในเดือนนี้นะคะ ไปอยู่ในภพการเงินนะคะ ดังนั้นนะในในพื้นฐานที่ปูไว้ให้เมื่อกี้ก็คือว่าอริมันคือเรานะเรามันคืออรินะคะ ไปอยู่ในการเงินเท่ากับว่าในเดือนนี้นะคะ ตัวเราเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ จะดีหรือไม่ดีนั้นนะคะ ก็นะหนึ่งเลยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยนะคะ แล้วก็ดาวจรในเดือนนี้ถือว่าดาวศุกร์นะอยู่ในเรือนการเงินก็ถือว่าพอได้นะคะ เรื่อยๆ แต่อย่างที่บอกว่าอริมันก็มาเป็นกระดุมพระมันเป็นการเงินด้วย ก็แน่นอนภาระก็มีด้วยนะ ค่าใช้จ่ายมีมาตลอดสำหรับพฤษภนะคะสำหรับดาวที่จะมา ช่วยเหลือนะหรือว่ามาช่วยเสริมในเรื่องของการเงินนะคะ ก็คือดาวอาทิตย์นะต้อง รอ สิบห้า มิถุนายนนะคะ มันจะสตาร์ท สิบห้า มิถุนายนนะไม่ใช่วันที่หนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ย ในเดือนมิถุนายนดาวอาทิตย์จะเป็นราชาโชคนะคะคำว่าราชาโชคก็คือโชคลาภที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเดี๋ยวมาเองนะคะ ไปอยู่ในภพการเงินด้วยนะ ดังนั้นการเงินจะถือว่าถ้าคุณมีภาระเยอะนะมันก็จะมีตัวช่วยมานะคะ ถ้าคุณดีอยู่แล้วนะก็ถือว่าจะดียิ่งขึ้นไปนะคะในช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะ พันธุนะคะแปลว่าสินทรัพย์นะคะแปลว่าบ้านช่องแปลว่ารถยานพาหนะรวมไปถึงเรื่องของคนในครอบครัวนะคะญาติโกโหติกาพี่น้องพ่อแม่เนี่ยก็คือพันธุนะคะมาเป็นโชคให้กับเราในเรือนการเงินหมายความว่าในทางตรงๆเลยก็คือ นะคะถ้าใครเดือดร้อนนะไปขอพึ่งพาญาติพี่น้องนะอาจจะสำเร็จนะคะใครที่นำสินทรัพย์ไปเปลี่ยนเป็นเงินนะไม่ว่าจะเป็นการเป็นภาระหนี้สินถือว่า เข้าดวงมากๆเพราะว่าอริมันก็คือหนี้สินด้วยนะถือว่า เอ่อการไปเป็นหนี้นะจะเป็นไปได้โดยง่ายนะคะมีโชคในเรื่องการเป็นหนี้สินการเป็นภาระนะคะ ใครที่ต้องการจะ เขาเรียกว่าขายที่ขายรถอาจจะมีกิจกรรมในช่วงนี้นะมีการเปลี่ยนมือนะคะมีการจำนงจำนองอะไรก็ว่ากันไปนะคะในเดือนนี้ถือว่าใช่นะคะถือว่าได้นะคะ ดาวพันธุมาเป็นกระดุมพระนอกจากนี้ยังส่งผลในเรื่องของเลขบ้านเลขรถก็ได้นะถ้าสนใจจะเสี่ยงโชคนะคะการเสี่ยงโชคลงทุนในเดือนนี้นะคะถือว่า พอได้เพราะดาวพระเกตเนี่ยกระตุ้นในเรือนปุตตะด้วยนะแสดงว่า ต้องมีเนื้อหาของการนำเงินไปลงทุนนะคะการขาดเม็ดเงินนะซึ่งดูท่าทางจะมีทางออกนะคะการไปเป็นหนี้สินก็ถือว่าเป็นทางออกหนึ่งนะแล้วก็ ดาวพระเกตกระตุ้นเรือนปุตตะก็คือเรื่องของโชคลาภนั่นเองการลงทุนนะคะเรื่องของลางสังหรณ์นะเรื่องของความฝันอย่างเงี้ยนะคะถ้าใครฝันดีฝันอะไรเงี้ยนะซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ก็ได้นะเผื่อมีโชคมีลาภนะคะเพราะว่า อาทิตย์เนี่ยจะเป็นราชาโชคไปหนึ่งเดือนนะคะสิบห้ามิถุนายนจนถึงประมาณสิบห้ากรกฎาคมนะได้หลายงวดอยู่นะคะะสำหรับ ในส่วนของ ดาวพฤหัสนะคะก็ต้องถือว่า เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การงานนะคะเพราะว่าปัจจุบันดาวพฤหัสอยู่ในเรือนการงานพฤหัสเป็นเจ้าเรือนลาภะและมรณะนะคะอยู่ในเรือนการงานกัมมะก็คือบางท่านเนี่ยที่มีเนื้อหาดวงชะตา ที่ได้รับมรดกตกทอดหรือว่าเรื่องของสินทรัพย์เก่า นะมันก็ใกล้จะมันก็ใกล้จะสำเร็จแล้วคือมันคงจะจบช่วงแล้วเพราะว่าดาวพฤหัสนะคะหลังวันที่สิบหกก็จะถอยหลังลงมาอยู่ในภพสุภะแล้วนะคะเรียกว่า เอ่อชาวพฤษภเนี่ย นะคะอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องเก่านะและโปรเจกต์ใหม่ในชีวิตเป็นการคาบเกี่ยวระหว่างความเก่าความใหม่นะคะในที่นี้บางคนอาจจะไม่ได้หมายถึงมรดกก็ได้อาจจะหมายถึงงานปัจจุบันก็ได้งานเก่ากับสิ่งที่จะอยากทำอันใหม่นะคะหรือคนที่มี offer มานะคะใหม่ๆคนที่มีโอกาสเข้ามากำลังลังเลอยู่ระหว่างเรื่องเก่ากับเรื่องใหม่ สภาพแวดล้อมสังคมเก่ากับอันใหม่นะคะมี plan ในการเปลี่ยนแปลงว่างั้นนะคะแต่ก็ ปัจจุบันอาจจะยังไม่ชัดเจนเพราะว่าดาวพฤหัสจะเดินถอยองศาไปเรื่อยๆนะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกมิถุนายนสิบหกมิถุนายนไปเนี่ยก็เริ่มนิ่งแล้วคำว่านิ่งก็คือไม่เดินหน้านะคะดังนั้น มีความที่จะ เหมือนรถเตรียมเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ เข้าไปอยู่ในภพสุภะแปลว่านะคะ จบจากเรื่องเก่านะ ไปต่อเรื่องใหม่นั่นเอง เพราะจะถอยหลังมาเข้าภพสุภะนะคะ ภพสุภะก็คือภพที่มีดาวเสาร์รออยู่นะคะ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนสุภะคือความสุขความเจริญแผนการที่วางไว้ อะไรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น อะไรที่แบบมองไว้อะนะ อยากได้อยากทำอยากเป็นเนี่ย จะอยู่ตรงนี้ไปสองปีนะคะ ดังนั้นมีความยากเหมือนกันนะ มีความที่ต้องฝ่าฟัน มีความทุกข์ มีความภาระอุปสรรคใช้ได้เลยที่จะต้องฝ่าฟันไปนะคะ ดาวเสาร์นะคะ จะเจอดาวพฤหัสอีกครั้งหนึ่ง น่าจะสักอีกประมาณสองเดือนนะคะ ก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงนะ ในเรื่องของอนาคตนั่นเองนะคะ ชาวพฤษภมีแนวโน้มที่จะ อนาคตมีการเปลี่ยนแปลงจากปัจจุบันนะคะ แล้วก็จะเริ่มเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ประมาณปลายปีนะคะ ประมาณพฤศจิกายนได้นะคะ สำหรับดาวอังคารนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มีกำลังที่เป็นนิจนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลย สอง มิถุนายน อังคารเป็นเจ้าเรือนวินาศแล้วก็ปัตตานีของเรานะ เมื่อมีกำลังไม่ค่อยดีอยู่ในภพสหัชชะนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะ พี่น้องเพื่อนฝูงสังคมนะคะ มีเรื่องมารบกวนนะ อาจจะเป็นเรื่องการเงินก็ได้นะ เพราะอริมันก็คือตัวเราเนาะ คนชอบนำปัญหามาให้นะคะ คนชอบมาปรึกษานะ คนชอบมาให้ช่วยอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีเข้ามา ปัตตานีก็เป็นนิดด้วยนะคะ ก็อาจจะเจอกันน้อยหรือว่ามีความสัมพันธ์ไม่ค่อยแน่นแฟ้นในเดือนนี้ หรืออาจจะต้องช่วยเหลือเขานั่นเองนะคะ สำหรับดาวอังคารอยู่ตรงนี้นะคะ เล็งกับดาวเสาร์นะคะ ฝั่งตรงข้ามคู่สามเจ็ดนะในภาพนะคะ คู่นี้นะคะบ่งบอกถึงเรื่องของ เอ่อสหัชชะและสุภะนะ เป็นความเปลี่ยนแปลงสังคมก็ได้ที่กำลังจะค่อยๆเกิดขึ้นนะคะ การถูกโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะ การชีวิตมันเปลี่ยนอะนะคะ มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ไม่เหมือนเดิมนะคะ เป็นคู่เปลี่ยนแปลง เป็นคู่ เขาเรียกว่าผันผวนก็ได้นะ เป็นคู่พลัดพรากก็ได้นะคะ สำหรับเรื่องคู่ครองก็มีเกณฑ์ได้เหมือนกันนะ สำหรับบางคู่นะคะ พลัดพรากด้วยเหตุผลนะรอบตัวก็ได้ เป็นชั่วคราว หรือจะพลัดพรากตลอดไป อันนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจเนาะของแต่ละคู่นะคะ ดาวคู่นี้มานะ ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะ เรื่องของแผล ลักษณะการหกล้ม แผลฉีกนะคะ เลือดไหลเสียเลือดแบบนี้นะ ซึ่งก็เหมาะกับการฉีดวัคซีนนะ เพราะว่า มันเป็นดาวที่ทุกราศีเนี่ยจะต้องเจอกัน สามเจ็ด นะคะ ดังนั้นเป็นเกณฑ์ที่ทุกคนก็จะมีแผลนะ แล้วก็เสียเลือดนะคะ อยู่ในเดือนนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของ การทะเลาะเพื่อนฝูง การทะเลาะคู่ครองอะไรแบบเนี้ยนะก็ต้องอาจจะมีเข้ามาได้นะคะสำหรับ ดาวพุธนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและปุตตะนะยังทับลัคนาแต่ไปเจอคู่ศัตรูคือราหูอยู่ด้วยนะคะมีเกณฑ์ติดขัดในเรื่องการงานที่มันเกี่ยวข้องกับการเงินผลประโยชน์นั่นเองนะคะจะติดขัดมาตั้งแต่เดือนที่แล้วก็ได้หรือว่า drop ลงนะคะมีความยากในการที่จะได้เงินหรือว่าติดขัดบางส่วนนะคะหรือติดขัดในเรื่องเอกสารการเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่มันทำให้เงินไม่โฟลว์เท่าไหร่ จะดีขึ้นนะคะหลังเก้ามิถุนายนเพราะว่าดาวพุธนะจะเดินแยกออกจากราหูนะคะก็จะทำให้บรรยากาศมันมีทางออกนะคะจะออกไปในทางไหนก็แล้วแต่มันจะต้องใกล้จะจบลงแล้วเพราะว่าเก้ามิถุนาดาวพุธจะเดินแยกออกจากราหูก็เดินแยกกันออกมาเรื่อยๆจนประมาณกรกฎาคมนะคะเรื่องติดขัดทั้งหลายก็จะดีขึ้นนะคะเรื่องผลประโยชน์การเงินเรื่องหนี้สินบ้างเรื่องของ ภาระอะไรอย่างเงี้ยนะเรื่องของการงานที่สะดุดติดขัดไปต่อยากก็จะดีขึ้นมีแนวโน้มนะคะดังนั้นต้องใจเย็นๆนะเพราะว่า เก้ามิถุนายนไปก็ค่อยๆเดินออกมานะดังนั้นค่อยๆขยับไปนะคะสำหรับ ดาวทั้งหมดนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้ดาวราหูเนี่ยยังทับลัคนาอยู่ส่งผลในเรื่องของความผันผวนเปลี่ยนแปลง ความไม่นิ่งอะนะทุก สองสาม เดือนเพราะว่าดาวก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะดังนั้นก็เป็นปีที่ยากเป็นปีที่เหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะแต่ก็เราทุกคนก็จะต้องผ่านมันไปนะคะทีนี้ ภาพรวมในเดือนนี้นะคะดาวศุกร์ของเราเนี่ยจะเขาเรียกว่าดีขึ้นในช่วง ยี่สิบห้า มิถุนายนนะคะเพราะว่ามันจะมาเป็นราชาโชคในภพสหัชชะนะเรียกว่าจะมีโชคลาภจากแวดวงสังคมแต่มันปลายเดือนนะคือ ยี่สิบห้า ดังนั้นก็คงจะไปอัปเดตเรื่องของตัวเองเป็นราชาโชคในคลิปเดือนหน้านะคะ ก็ทราบไว้คร่าวๆแล้วกันว่าปลายเดือนการเงินจะกระเตื้องขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็มันน่าจะ cover ค่าใช้จ่ายได้เพราะว่าทั้งอริก็เป็นราชาโชคด้วยตัวเองก็ราชาโชคด้วยนะคะ สำหรับเนื้อหาโดยรวมในเดือนนี้นะคะประมาณนี้สำหรับ ชาวพฤษภนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ